สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราประกอบอาหารเสร็จกันเรียบร้อยแล้วครับถ่านเรายังเหลืออยู่นะครับ เราจะทำวิธีการดับถ่านของเรานะครับถ่านกะลาครับ เอาไว้ใช้วันต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ใช้งานวันต่อไปนะครับ แค่นี้เราก็ผึ่งแดดไว้นะครับ เอาไว้ใช้งานต่อไปครับ นี่ครับ ยังแข็งเหมือนเดิมนะครับถ่านกะลาของเราครับ สามารถใช้งานได้ต่อนะครับ หลังจากที่เราใช้งานไม่หมดนะครับ เก็บไปใช้งานต่อไปนะครับพี่น้อง คุ้ม คุ้มครับ โล 25 บาท รับประกันว่าคุ้มจริงครับ นี่ฮะ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ สามารถใช้งานต่อไปได้นะครับ ราคาที่จำหน่ายก็โล 25 บาทนะครับ มีจำหน่ายที่บ่อไร่ของเรานะครับ ครับ สวัสดีครับ